ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารในโลกของคริปโตกันอีกแล้วนะ โดยเฉพาะวันนี้ครับเหรียญของ Shibinu ก็มีข่าวติดหน้าหนึ่งอีกแล้วนะครับ คืออัตราการเผาไหม้นะครับของ Shibinu เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยตามบริการการติดตามบล็อกเชนของชิบะเบิร์นนะครับ meme coin ที่มีชื่อเสียงนะครับในอัตราการ burn มีอัตราการ burn เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากผู้ใช้เผาโทเค็นมากกว่าปกติถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่มีการประกาศใช้บัตรเข้ารหัสนะครับของ Shibinu เราเห็นการเพิ่มขึ้นในจำนวนของโทเค็น Shibinu ที่ถูกเผานะครับ เนื่องจากผู้ใช้ได้ทำการเผาโทเค็น Shibinu เกือบ หนึ่งพัน ล้านเหรียญต่อวัน ทำให้อุปทานลดลงอย่างมาก ซึ่งเป็นหนึ่งในข้อกำหนดหลักนะครับสำหรับ Shibinu ที่จะอาจมีโอกาสที่จะพลิกกลับมามีราคาสูงเหมือนดังเดิม อย่างเช่นปีที่แล้วนะครับได้ ก็อันนี้ก็คือจากที่ผมทำข่าวครั้งที่แล้วเนาะก็คือ ตัว Shibinu เนี่ยเขามีบัตร Shibinu วีซ่าเนาะซึ่งก็จะมีทำการ burn เล็กน้อยนะครับ จากเปอร์เซ็นต์การซื้อการขายหรือว่าการใช้การทำธุรกรรมผ่านตัวของ Shibinu วีซ่าก็เหมือนกับ นโยบายเดียวกับของลูน่านะครับที่จะ burn หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ Shibinu ก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันทุกๆที่มีการ ทำธุรกรรมก็จะมีการ burn ออกไป ซึ่งมันมีการทำธุรกรรมมากครับจนสามารถที่จะ burn ได้มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับก็ถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมีการใช้ต่อไปเรื่อยก็จะมีการ burn ขึ้น เป็นการช่วยให้มันเร่งการเผามากขึ้นนอกจากตัวของชิบะเองจะเผาเองชุมชนจะเผาเองก็การใช้พวกนี้ก็จะเป็นการผนวกรวมกันของสองพลัง มาช่วยทำให้ตลาดของ Shibinu เนี่ย อาจจะกลับไปอยู่จุดที่เขาเคยไปอยู่ในปีที่แล้วได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเหรียญมีมหมาเนาะก็ให้อุปทานลดน้อยลงให้มากที่สุด แล้วก็ราคาไปได้ไกลที่สุดนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเหรียญมีม Shibinu ที่เป็นขวัญใจของวาฬแล้วก็ขวัญใจของชุมชนต่อไปนะครับ ข่าวต่อมาครับก็ยังเป็นข่าวของ Shibinu เช่นเคยนะครับโดยทีม Shibinu ครับได้ยั่วยุชุมชนด้วยวิดีโอลึกลับ เขาได้บอกว่าบัญชี Twitter อย่างเป็นทางการที่อยู่เบื้องหลังคริปโตเคอเรนซี Shibinu ครับได้โพสต์วิดีโอลึกลับนะครับหยอกล้อกับชุมชนด้วยสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นโครงการที่เกิดขึ้นของทางมีมเอง ซึ่งสมาชิกในชุมชนนะครับแนะนำว่าโลโก้แสดงถึงเต่านินจาตัวหนึ่ง ผู้ใช้รายหนึ่งอ้างว่าพวกเขาเห็นหีบสมบัติอยู่นั้นก็เป็นการโพสต์ของ Shibinu เนาะที่เป็นคลิปก่อนอันนี้ก็จะเป็นคลิปของ ต้นปาล์มหรือต้นไม้ที่มันโดนพายุเข้าเนาะต่อมาก็เป็นเหมือนกับเบจิต้าหรือสักอย่างที่แบบกำลังวิดพื้นอยู่ อันนี้ก็ได้ปล่อยภาพที่เป็นแบบ ตัวละครแล้วก็มีหีบสมบัติอยู่นั้นก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ในนั้นอะไรอย่างงี้ทำให้คนรู้สึก อยากจะรู้อยากเห็นหรือว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยซึ่งอาจจะเป็นการปั่นเฉยๆก็ได้หรืออาจจะเป็นของ item ที่มันอยู่ในเกมหรืออาจจะเป็น ข้อมูลอะไรก็ได้ซึ่งมันทำให้ทุกคนรู้สึกแบบเฮ้ยสนใจหรือว่าชิดะชิบะกำลังจะมีอะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์อยู่ในกล่องกล่องนั้นอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะ teaser ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับตัวโปรเจกต์ Metaverse นะครับไอตัวนี้ก็ของ Shiba Inu นะครับตามรายงานของ U-Today เมื่อเร็วนี้นะครับทีมงานได้ร่วมมือกับ ที ที เอฟ นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสตูดิโอสร้างภาพที่โดดเด่นที่สุดในโลกครับซึ่งเคยทำงานกับตัวบล็อกบัสเตอร์อย่าง Marvel เนาะซึ่งตอนนี้ก่อนหน้านี้ผมก็ได้พูดออกไปแล้วนะข่าวนี้มันก็มีมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแหละนะครับอย่างเช่นตัวของ Wonder Woman นะครับแล้วก็ Avenger Infinity War หรือว่า Thor Ragnarok พวกนี้นะก็ บริษัทได้รับผิดชอบในการกำหนด สภาพแวดล้อมเสมือนจริงของโครงการ Metaverse นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยบัญชี Twitter ของ Shiba Inu ครับได้โพสต์ภาพ teaser แสดงถึงต้นปาล์มในช่วงฤดูพายุนะครับที่ทำการตอบสนองกับ teaser ทหารผ่านศึกนะครับด้านเกม ได้ทวิตว่ามีบางอย่างกำลังมาก็อันนี้เป็นภาพที่ผมเคยพูดออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งมันเป็นภาพที่เขาปล่อยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้เห็นได้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นรูปเป็นร่างนะมันมีฉากมีตัวละครมีกล่องมีอะไรพวกนี้เนาะก็ทีมงานที่เป็นตัวของกราฟิกนะครับเป็นตัวของการทำภาพต่างๆในเกมหรือในหนังเนี่ยก็ได้ ร่วมมือกับสตูดิโอยักษ์ใหญ่ที่เคยทำงานให้กับ Marvel ตอนนี้ก็ยังทำให้อยู่นะก็คิดได้เลยว่าภาพในเกมนะครับต้องออกมาสวย มากๆเลยน่าเล่นนะครับคงจะสร้างความประทับใจกับผู้เล่นกับผู้ที่เข้าไปใน Metaverse ของตัว Shiba Inu ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากผลงานของเขาที่ทำในส่วนของภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับอย่างเช่น Marvel ที่เราได้เห็นไปในหลายเรื่องเนี่ยถือว่าสมจริงแล้วก็น่าติดตามน่าดูนะครับก็คิดว่าตัวเกมก็คงจะไม่แพ้ไปกว่านั้นเนาะอ่าตัวของ Metaverse ก็คงจะเป็นอะไรที่สมจริงน่าเข้าไปเล่นนะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะซึ่งเขา คิดถูกมากนะครับที่ ร่วมมือกับตัว ที ที เอฟ เนาะเพราะว่าการใช้ชื่อเสียงของตัวของ Marvel แล้วก็การใช้ในส่วนของทีมงานที่มีคุณภาพของ ที ที เอฟ เนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกคาดหวังกับตัวเกมของเขาหรือว่าตัวของ Metaverse ของเขามากขึ้นเนาะซึ่งมันจะไม่ใช่อะไรที่เป็นเหมือนกับ รูปการ์ตูนเกินไปดูเป็นเหมือนแบบ ภาพ เรียกว่าไงอะสี่บิตอะไรเงี้ยครับมันก็จะทำให้ดูบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนภาพสี่บิตเนี่ยมันอาจจะดูเล่นไม่สนุกเนาะแต่ก็ถ้าเกิดเอามาเป็นอะไรที่มันสมจริงขึ้นมากขึ้นอาจจะเป็นแบบมังงะเอออาจจะเป็นเหมือนอนิเมะหรือว่าเป็นเหมือนเสมือนเหมือนคนจริงๆไปเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นเนาะเพราะว่าการที่เขาแตกต่างอาจจะทำให้ มูลค่าของเขาเพิ่มขึ้น หรืออาจจะทำให้มูลค่าเขา drop ลงก็ได้นะ อย่างเช่นมีอะไรที่มันแตกต่างไปก็อาจจะดึงดูดได้นะ แต่บางทีคนก็อาจจะไม่สนใจยังอาจจะชอบแบบ สี่ บิต หก บิตก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นชอบแบบเสมือนจริง อันนี้ก็ต้องไปวัดกันอีกทีว่าคนจะนิยมรูปแบบไหนมากกว่ากันเนาะ ซึ่งตัว Sandbox เองเนี่ยเขาก็เป็นแบบ สี่ บิต หก บิตใช่ไหมอ่าหรือ แปด บิตอย่างเงี้ย ก็เป็นภาพที่เป็นเหมือน Minecraft เนาะในส่วนของถ้าเกิด Shibinu จะเล่นแบบให้เหมือนจริงสมจริงเลยก็คงจะดึงดูดคนที่เป็นคอเกมคอเมตาเวิร์สไปไม่มากก็น้อยนั่นเองครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารอัปเดตแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดใจ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่